คนวันสุดท้ายคนวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่อัศวินขี่ม้าถือถ้วย อัศวินขี่ม้าถือถ้วยเป็นตำนานของ ความสำเร็จด้านการทำมาหากิน กับความรักครอบครัว ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่สุดยอดของหน้าที่การงานที่ได้รับเกียรติทางสังคม มีหน้าตาทางสังคมมีชื่อเสียงทางสังคมก็แปลว่าอะไรคุณประสบความสำเร็จด้วยการสร้าง branding คุณประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของตัวเองคุณประสบความสำเร็จด้วยการสร้างชื่อเสียง ส่วนใหญ่โดยภาพรวมเนี่ยหมายถึงการเป็นนักการตลาดนักธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปก็จะเป็นที่รู้จัก นะครับ และในเรื่องของการเงินแปลว่าความสุขของคุณคือหาเงินแล้วใช้ถ้าหาเงินแล้วไม่ใช้ตายไปเอาไปไม่ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่คุณตั้งกุศโลบายไว้แต่คุณไม่ได้เดือดร้อนถึงขั้นใช้เงินจนหมดนะครับในเรื่องของความรักคุณโชคดีในเรื่องของความรักเป็นอุปถัมภ์ นะครับไม่ว่า คุณมีชีวิตที่ย่ำแย่ ทุกข์ใจอะไรแค่ไหนคุณมีคนยืนข้างคุณเสมอคุณโชคดีมากๆเรื่องความรักเพราะฉะนั้นอย่า ปล่อยมันไปนะครับ อย่า ร้องเพลง นี้ที่ต้องปล่อยมันไปเหมือนอะไรนะ ปล่อยมันลงแม่น้ำไปให้มันหลุดลอยทิ้งไปอะไรประมาณนี้ why not save it นะครับอ่ะคราวนี้ lucky number นะครับเลขนำโชคของคุณ ดวงชะตาของคุณมีดวงที่ถูกโฉลกกับเลขเจ็ด นะครับ เลขเจ็ดของคุณคืออะไร เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็ สถิติอีกแล้วนะครับ เจ็ดห้าถ้ากลับมาเรียงใหม่คือเจ็ดห้า เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้าครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ